โอเคครับ นี่ถอดออกมาแล้วครับ คลีนนิ่งเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เหลือประกอบนะครับ ตอนนี้ก็ พ่นสีกระบอกโชคอยู่นะครับนี่ เป็นสีเงินประกายนะครับ นี่ครับ โอเครอให้ตัวนี้แห้งนะครับแต่เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ทำสีกระบอกโชคใหม่ด้วยนะครับนี่สีกระป๋อง นี่โอเคก็จะประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกัน ไปดูกันเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ซอแสบดัก ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำการนะครับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนซีลโช้คนะครับ Honda Wave นะครับ Honda Wave ร้อย S นะครับตัวนี้ก็ สั่งของมาแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นซีลนะครับซีลโช้คซีลในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เก็บฝุ่นนะครับ ซีลเก็บฝุ่นนะครับซีลเก็บฝุ่นตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมี น้ำมันโช้คนะครับก็คือซื้อมาเป็นเซตเลยนะครับเซตนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเซตนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับนี่ จะได้น้ำมันสองขวดแล้วก็ มีซีลนะครับซีลตัวในหนึ่งคู่แล้วก็ซีล ป้องกันฝุ่นหนึ่งคู่นะครับตัวนี้นะครับอ่า นะครับโดย เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะมีนะครับ ประแจ L นะครับ นะครับประแจ L เบอร์หกนะครับ แล้วก็เบอร์แปดนะครับ ส่วนเบอร์หกนะครับเบอร์หกก็จะมานี่ครับมาหมุนนะครับ ที่จะเป็นหัวหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับส่วนเบอร์แปดก็จะ เอามาใส่ในรูเพลาตัวนี้หรือว่าเราจะใช้เพลาก็ได้นะครับเพื่อจับเวลาดึงน็อตตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนทั้งซีล กันฝุ่นแล้วก็ซีลในนะครับเพราะว่า แกนโช้คมันรั่วนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเดี๋ยว ตัวแกนจะเป็นตามดแล้วก็ทำให้ น้ำมันรั่วนะครับต่อให้เปลี่ยนซีลใหม่ก็จะรั่วเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ซึ่งเวฟเนี่ยครับผมกำลังจะปั้นนะครับเวฟ S นะครับรอย S นะครับรอย S U Box นะครับ อ่าเวฟตัวนี้เป็นเวฟปีสองพันห้านะครับ สองพันห้าแล้ว ก็ประมาณจะสิบปีได้หรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่กำลังจะเปลี่ยนนะครับเพื่อเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วครับแล้วก็มีค้อนนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับวิธีการถอดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราถอดเราไม่เราไม่ถอดตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราจะล้างสปริงหรืออะไรเงี้ยเราก็ถอดตัวนี้ได้แต่ว่าผมผมว่าผมจะถอดตรงหกเหลี่ยมเลยครับแล้วก็ เอาน้ำมันเบนซินฉีดล้างเข้าไปแล้วก็เขย่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะ ตัวนี้นะครับโอเคถ้าเกิด โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอนการถอดจะทำยังไงครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ
ครับมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อ่าขั้นตอนนะครับนี่ เราจะคลายสกรูตรงนี้นะครับ โดยใช้เบอร์หกนะครับแล้วก็เอาปากแก หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเข้าตรง ในสกรูเบอร์หกเนี่ยครับแต่ว่า เราก็ต้องใช้ค้อนนะครับค้อน ค้อนค้อน ค้อนกระแทกกระแทกหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด ในรูเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับมันจะ ปากแกมันจะเข้าไม่สุดมันจะทำให้หัวมันเสียนะครับเราก็ให้มั่นใจว่าอ่า ปลายประแกมันสุดแล้วนะครับส่วนเบอร์แปดนะครับเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงรูเพลานี้นะครับเพื่อว่าเราจะได้เนี่ยครับ ได้เป็นที่เวลามีแรงมีแรงหมุนนะครับอ่ะเราก็หมุนตะหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ นะครับ เศษฝุ่นอะไรเยอะเลย เราก็ต้องหาเนี่ยครับหากระป๋องไว้รองน้ำมันนะครับมันจะมีน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาผ้านะครับ ผ้าสำหรับไว้เช็ดนะครับ น้ำมันเหนียวนุ่มเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ปีสองพันห้านะครับไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ ดูดูสภาพน้ำมันนะครับ เหม็นมากเลยดำปิดเลย นะครับ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนโดยที่ไม่ไม่ได้ถอดตัวบนนะครับอันนี้เราถอดเฉพาะตัวล่างอันนี้เราก็ดึงขึ้นเลยนะครับ ระวังมันมันเลอะพื้นนะครับ โอ้โห น้ำมัน ดำปิดเลย เหม็นนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ โอเคครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกซีลด้านในนะครับก็จะมีร่อง housing นะครับร่อง housing ซีลด้านในนะครับล็อกไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับทีนี้เราก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับถ้าเกิดใครมี เหล็กงัดยางก็ค่อยๆไล่ออกอย่างนี้นะครับไล่ทีละนิดละนิดนะครับ ซึ่งมันก็ออกค่อนข้างยากนะครับต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ ดูมันเสื่อมสภาพแล้วครับ พังหมดแล้วนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ออกค่อนข้างยากนะครับต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถเราครับ ก็มาเรียงไว้นะครับ โอเคนี่ครับด้านในสกปรกมากเราต้องทำความสะอาดนะครับ ด้วยน้ำมันเบนซินนะครับอันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ดำปิดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะทำ ทำสีอยู่นะครับ ทำสีอยู่นะครับ มันโอ้โหดำมากเลย นะครับ เปลี่ยนเองครับง่ายๆนะครับซื้อมานะครับสั่งมาเป็นเซตนะครับไม่แพงครับ ดีกว่าเราไปเปลี่ยนร้านนะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องมือครับทำเอง ง่ายๆนะครับ ใช้น้ำมัน นะครับ ล้างนะครับ ดูครับมันเป็นคราบดำปิดเลยใช้แปรงสีฟัน แปรงสีฟันเก่ามาขัดนะครับ ขัด ขัดตรงนี้ครับตรงที่มันมีซีลอยู่นะครับ มันจะทำให้ ซีลเราไม่ได้รั่วครับ ล้างออกนะครับพวก คราบโคลนคราบอะไรคราบ คือซีลซีลใน รีดฝุ่นรีดน้ำอะไรเงี้ยครับมัน มันแข็งแล้วครับมันทำให้ฝุ่นเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ประจวบกับซีลด้านในมัน มันเสื่อมสภาพนะครับมันก็เลยทำให้พวกฝุ่นพวกโคลนอะไรเข้าไป ด้านในนะครับ ทำให้ ประสิทธิภาพของน้ำยามัน มันเสื่อมสภาพลงแล้วครับแล้วก็จะทำให้แกนเราแกนโชคเรามันจะเป็นตามดนะครับหรือว่าการ การเด้งของโชคมันก็จะไม่เสถียรภาพนะครับทำให้ เกิดการแข็งกระด้างของโชคหน้าครับ นี่ครับ ล้างนะครับล้างกระบอก โอเค สะอาดแล้วครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ง่ายๆครับทำไม่ยากครับ ตัว housing ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมจะพ่นสีอยู่ครับเดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดนะครับใช้กระดาษทรายขัดขัดขัดก่อน จะได้พ่นสีนะครับ อ่าโอเค หลังจากเราทำความสะอาดตัว housing ตัวนี้เสร็จนะครับ อ่าเราก็มาทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ตัวแกนนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ถอดนะครับไม่ได้ถอด ตัวข้างในนี้ก็จะมีสปริงนะครับ มีสปริง อ่าแล้วก็ฉีดน้ำมันเข้าไปเลย นะครับ สำหรับใครที่อยากจะจะทำความสะอาดนะครับ ก็ ผมแนะนำนะครับถอดตัวบนนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นะครับ นี่ครับ มันจะมีนะครับ กดลงไปมันก็จะมีตัวล็อกเหมือนกัน นะครับ เป็นอ่าคล้ายๆ สปริงล็อกนะครับ นี่ เห็นไหมก็จะมีสปริงล็อกนะครับ เราก็ต้องใช้ไขควงแบนมาแงะออกนะครับ นี่ ดูนะครับ แกนมัน น้ำมันมันเสื่อมสภาพแล้วแกนมันมันร้อนครับ มันเด้งมันร้อนนะครับ มีรอยสึกหรอนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆตัวแกนตัวนี้ก็จะเป็นตาตามดนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลก็จะน้ำมันก็จะรั่วเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เป็นตามดแล้วน้ำมันก็จะซึมออกนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนแกนตัวนี้ใหม่นะครับ โอเค ก็จะ นี่ครับ ขั้นตอนการถอดก็จะเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กินทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ว่า ประกอบยังไงนะครับ การใส่ซีลตัวนอกตัวในใส่ยังไง โอเคครับ ไปดูกันเลย
โอเคครับ นี่ถอดออกมาแล้วครับ คลีนนิ่งเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เหลือประกอบนะครับ ตอนนี้ก็ พ่นสีกระบอกโชคอยู่นะครับนี่ เป็นสีเงินประกายนะครับ นี่ครับ โอเค รอให้ตัวนี้แห้งนะครับแต่เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ทำสีกระบอกโชคใหม่ด้วยนะครับนี่สีกระป๋อง นี่โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกัน ไปดูกันเลย โอเคครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีแหวนทองแดงอยู่ครับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แหวนทองแดงนะครับ อย่าให้หายนะครับไม่งั้นน้ำมันจะซึมนะครับ อันดับแรกเราใส่ซีลในก่อนนะครับ นี่เราใช้ซีลตัวเดิมนะครับ ซีลตัวที่มันแตกครับประกบแล้วก็ใช้ค้อนนะครับ โอเค นี่ครับใส่เข้าไป ใช้ค้อนตีนะครับ ตีให้ ทั่วๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะเลยเลยนะครับเลยบ่านะครับเลยบ่าที่ตัว อ่ะนี่ครับสปริงล็อกนะครับก็ถือว่า สนิทแล้วนะครับ อย่าใช้ไขควงหรืออะไรตอกนะครับเดี๋ยวมันจะ ทำให้ซีล เสียหายได้นะครับ ตัวนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ย้ำอีกทีนึง โอเค นะครับทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ที่มันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับลงเรียบร้อยแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เราก็ใส่ซีลนะครับซีลบนซีลนอกนะครับตัวป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำนะครับ นี่โอเคครับ การเสร็จสิ้นใส่ซีลนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือ นี่ครับ ใส่ตัว <coughs> สปริงนะครับแล้วก็ตัว เขาเรียกตัวคล้ายๆตัวล็อกน็อตนะครับตัวล็อกน็อต หกเหลี่ยมด้านล่างนี่ครับใส่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมใส่สปริงตัวนี้นะครับครับเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ใส่ตัวนี้ครับ ลงไปนะครับอย่าลืมใส่สปริงตัวนี้นะครับ ใส่สปริงตัวนี้ด้วย เอาลงไปก่อน ทะลุมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับเอาเอา เอาด้านขี่ลงข้างล่างนะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ยัดลงไป นะครับ ทีนี้ก็ ใส่สกรูนะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ เอ็ม แปด ล็อก แน่นนะครับ อ่าโอเคนะครับ แต่จะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันโชคนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้แข็งได้นิ่มก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจะเติมผมจะเติมแบบ สไลด์ลงให้สุดแล้วก็เติมให้ปิ่มนี้แล้วก็ค่อยปิดนะครับโอเค นะครับ อ่าเติมเลย แล้วก็ หักโชคออกนิดนึงนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะพอดีนะครับ ระดับ มาตรฐานนะครับ อย่าให้ล้นนะครับให้ปิ่มๆพอนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ไล่ลมนิดนึงนะครับไล่ลม ปึ๊บนะครับ ปึ๊บโอเค นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่นี่ครับใส่ฝาปิด ฝาปิดสปริงนะครับแล้วก็ มีกิ๊บตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ มันจะแข็งหน่อยนะครับแล้วก็ เทคนิคก็คือทำคนเดียวใช้ขาหนีบนะครับแล้วก็กด แล้วก็เอียงนะครับเอียงตัวล็อกลง นะครับ ทำคนเดียวมันจะยากเลยนะครับ แล้วก็ นี่โอเค กดดู ไม่หลุดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคมาดู ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่ามีน้ำมันรั่วหรือเปล่านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวิธีการ เปลี่ยนซีลโชคหน้าเวฟร้อยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ